ไบรท์พระเอกเนื้อหอมเผยจุดที่น่าดึงดูดของผู้หญิงทำให้เขาโดนตก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงหนุ่มชื่อดังมากความสามารถอย่างไบร์ท นรภัทร วิไลพันธุ์ โดยเราจะเห็นว่าหนุ่มไบรท์นั้นมีบทบาทนักแสดงเป็นทั้งพระเอกพระรองและบทร้าย แต่ละบทบาททำให้เขานั้นแสดงความสามารถมากฝีมือมาได้อย่างเต็มที่ จนมีแฟนคลับสาวๆติดตามทั้งประเทศไปออกอีเวนท์ที่ห้างไหนก็ทำห้างนั้นแตกเลยจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวความรักของหนุ่มไบรท์สาวๆแบบไหนกันนะ ที่ทำให้หนุ่มไบรท์ใจละลายโดนตก โดยเขาเองได้เผยไว้ผ่านรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป้า อี พี แปดสิบห้า ที่มีบางช่วงบางตอนบอกว่า ถามว่าอะไรที่จะดูดน่าดึงดูดสำหรับไบร์ทคือตา แค่รู้สึกว่าสิงก็คือสิงไม่ได้บุกหาเขาจนน่าเกลียด ขึ้นอยู่ที่ว่าเจอที่ไหนด้วย ถ้าร้านเหล้าเนี่ยชนแหลกเลยนะ เซ็นได้ก่อนว่าเขาก็สนใจเราเหมือนกัน เราถึงกล้าเขาไปคุยปกติก่อน ดูเขาก่อนว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าอยู่ด้วยกันต่างคนต่างแฮปปี้ก็ไปต่อ คิดว่าความรักคือความเข้าใจ คนอยู่กับไบรท์ไม่ต้องรักไบรท์เต็มร้อยก็ได้ รักแค่สี่สิบก็พอ แต่ขอความเข้าใจเยอะๆหน่อย เข้าใจตัวตนเรา เข้าใจงานเรา และไม่ใช่คนขี้หึงเลย รู้สึกดีด้วยซ้ำ ถ้ามีคนมาชอบแฟนเราเยอะ มันดูเลิศดีอะ มันดูเก๋ แสดงว่าแฟนเราเลิศ แฟนเราสวย แต่ถ้ามองแฟนเรา เรามองขยับไปนิดนึงอะ ของกูจ้า ไม่ได้หวงการแต่งตัวเลย แต่งได้เต็มที่